ตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมจะมาพร้อมกับชัยชนะที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือหน้าผามรณะ หน้าผานี้มีความสูงชันเป็นอย่างมาก มันจึงเป็นจุดซุ่มที่ดีสำหรับมือ sniper เป้าสะอาดอย่างผม เพราะว่าผมสามารถเอา scope เนี่ยส่องไปได้อย่างทั่ว map เลย และยิ่งวงแคบๆแบบนี้ยิ่งง่ายเลยทีเดียว และด้วยความที่จุดมันดีขนาดนี้ผมเลยกลัวว่าจะไม่ได้ใช้ยา ผมจึงโดดมาจากหน้าผาแล้วก็ใช้ยาซะเลย ระหว่างที่ซุ่มอยู่ผมก็เจออะไรหลายอย่างเป็นอย่างมาก เจอทั้งกระบะซิ่งวิ่งบนสะพาน เจอทั้งนักปั่นแข้งเหล็กที่กำลังปั่นเพื่อสุขภาพ และก็นักวิ่งมาราธอน4คูณร้อยและด้วยความที่ผมเป็นมือปืนเป้าสะอาด ผมจึงยิงนักวิ่งมาราธอนไม่โดนเลยสักนัด แต่เขายิงสวนกลับมาเนี่ยผมร้องเลย แต่ก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าผมสามารถหันกลับมายิงนักปั่นแข้งเหล็กที่ผันตัวมาเป็นนักวิ่งมาราธอนจนร่วงไปได้ แล้วก็ตามไปด้วยการเก็บนักวิ่งมาราธอนมือใหม่ไปอีกคนหนึ่ง แต่ด้วยความที่วงบีบจึงทำให้พวกเราต้องรีบออกจากหน้าผาแห่งความตายแห่งนี้เพื่อย้ายเข้าวง แต่ว่าก็มีคนยิงกัน ผมจึงเข้าไปสอด และนี่ก็คือตัวสุดท้ายที่ผมยิง เพราะว่าเราชนะ